ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับที่รู้จักผมและยังไม่รู้จักนะฮะ วันนี้ผม จะมาเล่นเกมมือถือนะครับ ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นเกมใหม่หรือเปล่าแต่คือ เหมือนเดิมนะครับเลื่อนๆไปเจอนะครับชื่อเกมว่า Dark Saga นะครับ มีชื่อไทยว่า สงครามอะไรล้างพันธุ์อสูรนะครับ ชื่อมันหนังเลย ก็เป็นเกมมือถือนะครับผมเล่นผ่านโปรแกรม Droid4X เหมือนเดิมครับ เรามาดูกันนะครับตอนนี้มันน่าสร้างตัวละครนะครับมีอาชีพ3อาชีพนะครับ นักรบ โอ้โห อลังการงานสร้างนะครับดูอ๋อ นักเวทนะครับแล้วนักฆ่า จับดิ เราสร้างนักรบก่อนดีกว่า สายหลักเล่นง่ายตีแรง ตั้งชื่อ channel แล้วกันนะครับ ตกลง ก็เป็นเกม เขาเรียกอะไร AMRPG อะไรสักอย่าง <laughs> อ่านผิดก็ขออภัยนะครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปแล้วกันนะฮะ เผื่อ เพื่อนๆที่ ดูแล้วอยากจะเล่น สักครู่นะครับเดี๋ยวผมเซตปุ่มก่อน ป้า ครับ เรียบร้อย ก็ภาพสวยดีนะครับ โอ้เอฟเฟกต์สุดยอด ก็เป็นเกม เขาเรียกอะไร ARPG อะไรสักอย่างเมื่อกี้ ผมก็ ลืมเหมือนกันเมื่อกี้ไปดูข้อมูลมานะฮะ โอ้บูสบันหันแหลกนะฮะ ฟัน มีใครมาอีก มาหมดเลิกลับ ก็เล่นครั้งแรกนะฮะ ยังไม่ได้ รู้ข้อมูลอะไรมาก โอ้ โหหมุน ท่าเยอะมากเลย มังกร เอาเฮียจะตายไหมนะ เฮ้ย เอาตายอ่ะ มังกรน้ำแข็ง ก็เป็นเกม เซิร์ฟเวอร์ไทยนะฮะ ภาษาไทย ก็ไม่รู้ว่ามันเปิดมานานแล้วหรือยังคือก็เพิ่งเจอนะฮะ ผมเพิ่งไปเห็นแล้วคือ พอดีผมไปเจอเว็บ เกมนะครับที่เขา บอกว่าเขาแจกโค้ดนะฮะ ตอนนี้นะครับวันนี้วันที่ ดูก่อน วันที่18 กุมภานะครับ เขาแจกโค้ดกิจกรรม ต้อนรับ อะไรอะ ต้อนรับระบบ iOS นะครับ ประมาณว่ามี ทั้ง Android และ iOS นะครับ สักครู่ครับผม มา เขาบอกว่าให้เข้าไปที่กิจกรรม ยังไม่เปิดนะ ทำ quest ไปก่อน นี่ครับมี ปุ่มนำทางอัตโนมัติ คลิกต่อโซ่อัตโนมัติมี AI เช่นเคยนะครับ อ๋อเป็นเกมบูล้างผ่านน่าดูนะครับดูอ๋อ ทาสวยนะครับเอฟเฟกต์ เต็มๆนะ สายนักรบถือขวานนั่นเบลเลอร์นะ โหดสัตว์รัฐอิลลินอยส์เลยดีเลยกันเลยทีเดียว ส่วนมากก็จะพูดโหดสัตว์รัสเซียนะ เราก็โหดสัตว์รัชดาก็ได้นะครับ รับปีก มีอะไรขึ้นอ้าวเติมเงินครั้งแรก เรายังไม่ใช่สายเติม <laughs> เราเก็บมือสายอดทนนะฮะ เล่นไว้ก่อนครับ เติมไม่เติมเลยพิจารณาอีกทีนะฮะ เปิดกิจกรรมได้ยังเอายังไม่เปิดยังล็อกอยู่นะฮะ เรามาดู เรื่อยๆกันเลยตอนนี้ก็เหมือนแบบประมาณแบบว่าสอนเล่นแรกๆนะครับ skill บวก คลิก ไปไหนต่อ ตัวละคร NPC เท่มากเลยครับ โหอย่างเท่เลย บาย เปิด AI เลยนี่ ครับกลุ่มปุ่มเปิด AI อยู่ตรงกลางนะครับ มีบังคับด้วยมือมี AI นะฮะ โอ้หมุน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 อ๋อ skill เท่มากอ่ะโอ้ยแจม อ๋อ แม่เพื่อนๆที่ชอบแบบผู้ล้างผ่านต้องโดนนะครับ ต้องโดนเลยเกมนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะเผื่อ ใครหาไม่เจอนะครับ คือผมเล่นใช้ ไม่ได้ใช้คอมเล่นนะครับใช้ Droid4X โปรแกรมจำลองนะฮะ ค่อนข้างลื่นนะครับลื่นไหล ไม่สะดุดเลย ทุบทุบโอ้ย เอาแม่งลอย ตายตาย ได้ของนะครับอ๋อ เขี้ยวแตกหมวก จบแล้ว เปิดฟังก์ชันใหม่ อุปกรณ์ เสริมหล่อกันหน่อย ติดตั้งแล้วไม่เห็นขึ้นนะ ก็ยังเสื้อกล้ามหัวโกนอยู่หัว ตัวนี้ฟังก์ชันต่างๆยังล็อกอยู่นะฮะ ไปกดไปต่อ โอ้โหนั่น แกมีปีกแล้ว ไป ก็นะครับเข้ามาก็ สมัคร ID หรือใช้ ID Google Plus ก็ได้นะครับ สำหรับเล่นใช้ ID Facebook ก็ได้นะครับ เดี๋ยวนี้เกมเล่นนะสะดวกสบายสำหรับเกมออนไลน์ ก็พูดในแบบ มุมคนเล่นครั้งแรกนะครับก็ สนุกดีนะครับดูเอฟเฟกต์ สมจริงดีนะครับเหมือนมีเลือดออกด้วยนะ มีเลือดด้วยครับ เสียงขวานสับชัวชัวชัว ถูกใจคอ ขาโหดนะ hardcore ครับ ตัวอะไรมึงวะ ใส่ skill โอ้ หมุน เอ้ยเมื่อกี้มีกดอะไรด้วย โอ้ย ควางขวาน เฮ้ยติด slow ฟัด โลด้า ตาขาวด้วยนะครับ ไม่ใช่ขี้ขลาดนะตาขาวเท่นะ เปลี่ยนชุด มันไม่มีมันไม่เปลี่ยนแปลงเลยเหรอเนี่ย หรือว่ายังไม่มียังแบบเป็นประมาณชุดแฟชั่นนะ แบบคือว่าของในเกมไม่โชว์อะไรประมาณนี้ป่ะ อะไรเปิดอีก skill เปิด แทนที่ คืออะไรวะ ทำ quest ไปเรื่อยๆกัน มองแชท รู้สึกว่าเป็นเกมที่แบบเน้น PK นะครับเกมนี้เห็น ในข้อมูลบอกนะครับ มาว่า ขา PVP นี่ ต้องเล่นนะครับเกม ก็ นะฮะดูจาก ในที่ผมเล่นนะครับไม่มีกระตุกเลยนะครับ ก็เล่นในมือถือน่าจะไม่มีปัญหาอะไรเหมือนกัน ผมเห็นทุกเกมนะครับ ในไม่รู้ว่า เพื่อนๆผู้ชมได้สังเกตหรือเปล่านะครับเวลา เกมอะไรสักอย่างใน อะไรใน Google Play หรืออะไร ชอบมีคนไปเม้นว่าเข้าไม่ได้วะอะไรแก ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม ผมเข้าได้แล้วเข้าไปเม้นไว้เข้าไม่ได้ อัปเดตแล้วเล่นไม่ได้อะไร ก็ไม่รู้ ผมก็งงเหมือนกัน อาจจะเป็นที่แบบว่าช่วงเวลาเขา ทำยังไงปิดเซิร์ฟเวอร์หรืออะไรสักอย่างนะครับ บางเกมนะฮะ ก็แบบเหมือนเกมคอมเรานะครับแบบปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ประจำวันประจำสัปดาห์อะไรประมาณนั้น ไป ทำ quest ไปเรื่อยๆ โอ้มีปีกสวยอะฮะ นี่แหละครับไม่บังคับแล้วเปิด AI เล่นเลยนะ โอ้ หมีขาวอะ ตัวเป็นเล่ ชัวชัวชัว เลือดสาดกันเลยทีเดียวนะ ก็เกมมือถือก็รู้ๆกันอยู่นะครับระบบค่อนข้างเล่นสะดวกสบายนะครับ อยากโหดไวก็ใช้ตังค์นะฮะ โอ้ยลอยลอย ทุบมัน ปั่น คว้าง ลอยกะลอยกะ ชัว ขวาเราใหญ่ น่าดู ใส่ ตอนนี้ก็ยังเสื้อกล้ามสีดำอยู่นะ อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ skill อ๋ออัปเกรด skill นะครับ อัปเกรดเลย อัปเก็บแล้วก็พลังต่อสู้ก็จะขึ้นนะ อัพไม่ให้หมดเลย ตอนนี้พลังต่อสู้ 2,486 ไม่ได้ทำอีก ต้องทำ quest ต่อ เผื่อเพื่อนๆคนไหนยังหาใน Google Play หรือว่าไอ้ Play Store ไม่เจอเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเผื่อ เพื่อนๆอยากหาเกมใหม่เล่นหรือว่า กำลังแบบว่า อะไรสุ่ม ไม่สุ่ม status ด้วย อ้าวชุดเปลี่ยนแล้ว ว้าว บริษัทรัชดา อะไรใส่ไป พลังลบ 2,700 กิจกรรม ยังไม่เปิด จะลอง ใส่โค้ดซะหน่อยนะครับเห็นเขาบอกว่ามูลค่า300 บาทนะครับ เดี๋ยวรู้ว่ามีอะไรบ้างครับเขาแจกเป็นกิจกรรมมา ต้อนรับเกมนี้ในระบบ iOS นะครับ ก็สามารถหาโค้ดได้ตามเว็บเกมนะ น่าจะมีใครที่แบบรู้จักเว็บเกมดังๆเขาน่าจะ ให้ เอาโค้ดมาแจกอยู่นะฮะ ยุทธการ อันนี้คืออะไร คืออะไรแบบ ต่อสู้อัตโนมัติ แบบว่าไม่ต้องออกเข้าใหม่อย่างนี้เหรอ ระบบเมื่อกี้เหมือนว่า ต่อเนื่องนะครับ น่าจะเป็นแบบนั้น โอ้โห โอ้โหดกว่าเดิมเว้ย ชั่วโอ้โห สุดยอดนะครับตีหมู่ มันเป็นอารมณ์ที่ฟินมากเวลาตัวเลขขึ้นเยอะๆนะครับ คนที่เล่นเกม MMO แบบสายตีหมู่นะครับ คงจะฟินกันน่าดูนะ เวลา ตี monster หลายๆตัวแล้วเลือดขึ้นแบบไม่ใช่เลือดติตัวเลขขึ้นแบบโอ้โห เป็นอะไรที่เพลินๆนะ ตัวอะไรวะนะ คิงคองนะ พามัน นี่คอมโบ56 7 8 70แล้ว เอาสัก200อ้าวหลุด <laughs> ตายพามัน โอ้โห ของกระจาย ไอเทมก็เป็นระดับระดับไปนะฮะ เวลาสีนะครับ skill เอาไว้ก่อนแล้วกัน ไปทำต่อไป ตอนนี้ผมเท่าไหร่เหลือ13แล้วอ่ะ กิจกรรมเปิดแล้ว เอาละครับ รางวัลออนไลน์ รับเลย รับอีก แจกของกันไม่หยุด นี่ครับแลกโค้ด รับใช่นี้ไหม เรียบร้อยครับรับได้แล้ว อ๋อแชร์ใน Facebook ก็ได้ของนะครับ เดี๋ยวเราค่อยแชร์กันดีกว่า มันลงทุน มีอะไรอีกที่แจก รับให้หมด โอเคหมดแล้วนะ ไปเราไปเล่นกันต่ออีกนะกำลังมันนะ แล้วเราจะดูอุปกรณ์นี่ ได้อะไรมามั่งนะฮะ เมื่อกี้นี้เป็นโค้ดนะครับ เอาเนี่ยเปรียบเทียบ โอ้โห ผู้พิทักษ์เกาะนะครับเป็นเกาะ เดี๋ยวเฮ้ย กดผิด <laughs> ไปกด ESC มันติดตั้งอยู่แล้วหรือว่าไง ช่างมัน นี่เปลี่ยน โอ้มาเรา3,000นะ ไปอีก นี่คือ ต่อสู้อัตโนมัติทั้งหมด เสียเพชร อ๋อเรามีเพชรเท่าไหร่ มีเพชร78อ๋อเรา energy อันนี้น่าจะเป็น energy นะครับ เราใช้ธรรมดาก่อนได้ปะ AI ถั่ว โห monster ก็สวยนะครับ monster แบบ โหดเหี้ยมกันเลยนะ แต่เราก็โหดกว่านะไม่ ชาทั่วโอ้โห โอ้โหมันเลยเล่นอย่างนี้มันนะ เลือดสาดแล้วตีหมูโอ้โห นะ เพื่อนต้องลองครับ เผื่อจะชอบนะครับเผื่อจะโดนนะครับ ลิงนี่ไหมอ่ะ โอ้โห ก็ channel ผมนะครับก็พยายามรีวิวเกม เป็นไงไม่เล่นไม่ใช่รีวิวดิ รีวิวมันต้องอธิบายนะ พยายามจะเอาหา คือมีเกมใหม่ๆก็จะมาในมือถือจะมาเล่นให้ดูนะครับ แบบเผื่อใคร ยังไม่เคยเล่นนะครับได้ดูตัวอย่างอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำเกม เก่าๆด้วยครับแบบ เกมยุคเก่าๆก็ทำนะฮะ เผื่อ เพื่อนๆท่านผู้ชมแบบชอบเกมเก่าเล่นเกมสมัยก่อนแล้ว มันอยู่ในความทรงจำเรานะครับก็ ผมก็พยายามหามากลับมาเล่น กันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เฮ้ยเราจะตายเพิ่มเลือดยังไงอะ เลือดเหลือแค่นั้นน่ะโอ้โห แม่ ยังสู้ได้เว้ย หมดเลยได้2 ดาวเอง ฟังก์ชันไม่เปิด เรามาดูกันเลย ประจำวัน สุ่ม skill 1 ครั้ง สำเร็จ ก็ประมาณว่า quest ประจำวันนะฮะ ท้าดวลเว้ยท้าดวล คืออะไร ให้ไปไฟคนอื่นนะ skill ก็เป็น skill ที่ความสามารถ ก็คือถ้ามันขึ้นบวกก็ up อันนี้คืออะไร up ไปก่อน ให้แรงๆ ใช้เงินนะ นี่คืออะไร การอัปเกรด เกรดหมวก เกรดอีก อันนี้คืออัปเกรดจนสุดใช่ปะ อ๋อใช่แล้ว คือกดทีเดียวคืออัปเกรดจนสุดเลยนะครับ คือ ก็ต้องรอ level up ถึงจะกดได้อีกทีประมาณนั้นปะ สำเร็จรับ มา ก็นะครับเผื่อเพื่อนๆที่ ชอบเล่นเกมมือถือนะครับจะชอบนะครับสำหรับ เกมนี้ชื่อ Dark Saga นะ Saga สงครามล้างพันธุ์อสูรนะครับ ชื่ออย่างก็หนังเรื่อง Underworld นะครับ มีอะไรรับอีก มีอะไรให้รับ ความสำเร็จ รับให้หมด เล่นใหม่ๆนี่รับ <laughs> ซับนะครับ ผู้เล่นใหม่นี่รับซับ ลงทะเบียน เข้าสู่ระบบประจำวัน เพชร20เอารับ แล้วก็มีสะสมด้วย ประมาณว่าเช็คอินนะครับ ตรงนี้มีตรงไหนไม่ได้รับอีก ยังขึ้นอยู่ ตรงไหนไม่ได้กด ห้ามพลาดห้ามพลาด ประจำวัน ก็นี่นะครับก็เป็น gameplay คร่าวๆนะครับของเกมนี้นะฮะ เพื่อนๆคนไหนชอบก็ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ เดี๋ยวไว้ คลิปหน้านะครับจะ มาเล่นระบบอื่นๆนะครับให้ดูนะครับมันต้องมี อะไรให้เราคุยเขี่ยมากมายนะครับ นะฮะก็ นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมนะครับชอบก็กดไลค์กด Subscribe กัน มีคำแนะนำใดๆหรือว่าคุณเล่นเกมนี้อยู่แล้วผม พูดอะไรผิดไปก็ให้คำแนะนำได้นะครับผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม